ไปต่อเลยนะครับพร้อมนะครับนี่คือข้อที่สามครับ อืม เคยได้ยินคำนี้แน่เลยรู้จักคำว่าเสน่ห์ยาแฝด นะ
ไม่รู้จักครับ
เอาเสร็จเลย
โอ้ยฮาวเวิร์ดน่ะรู้อะไรบ้างเนี่ยฮาวเวิร์ดโอ้ย
ยาแฝดเป็นยาที่ผู้หญิง ทำให้ คนรักหรือสามีกิน เพื่อจะได้หลงรักตนคนเดียว
ว้าว มันทำกันที่ไหนเนี่ยครับ
เอาละประมาณนี้ถามครับถามว่าเสน่ห์ยาแฝดทำไมชื่อนี้หรือได้ชื่อนี้เพราะอะไรครับ กอไก่ครับอันนี้ไม่รู้แน่นอนใช่ไหมข้อมูลก็ไม่มีกอไก่ส่วนผสมต้องเป็นคู่คู่คู่ทุกอันเลยอะ หรือขอไข่ครับ ใช้แล้วจะติดกันเหมือนฝาแฝด โอ้โหไปดูที่ส่วนผสมหรือว่าดูผลเข้ามาแล้วล่ะครับ จับเวลาครับ
คือไอ้ส่วนผสมต้องเป็นคู่เนี่ย
เพราะมันชื่อเสน่ห์ยาแฝด
มันมันก็ตรงกับคำว่าแฝดนะครับ
อืม
ที่ว่าแบบอ่ะเอาสองอย่างมาเป็นคู่คู่คู่กันอะไรเงี้ยก็อาจจะทำให้เรียกว่าแฝดได้อะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นในเชิง
อืม
เชิงความหมายเนี่ย
อืม
ดูอันที่สองมันน่าจะตรงกับจุดประสงค์มากกว่า
ขอไข่เหมือนกัน อืม
ลองฟังดูก็ได้
ลองฟังจากเขาเลยนะฮะแต่แต่วันนี้ถ้าคิดแล้วเนี่ยน่าจะเป็นขอไข่อยู่นะฮะ คุณต้นจะเป็นประโยชน์อยู่หรือไม่นะสิบวินาทีเชิญเลยครับ
คิดเหมือนกันครับพี่นัทเพราะว่าขอไข่เนี่ยไอ้กอไก่เนี่ยมันไม่น่าเกี่ยวเพราะบางทีส่วนผสมบางอย่างมันไม่จำเป็นต้องเป็นคู่อาจจะเป็นของผู้ชายคนเดียวหรือผู้หญิงคนเดียวที่ทำให้ก็ได้แต่ว่าถ้าเกิดใช้แล้วมันต้องติดกันเหมือนฝาแฝดเนี่ยมันแน่นอนว่าผลของมัน
ออกมาตรงกัน
เมื่อกี้ก็มามาคิดต่ออีกนิดนึงคือยาส่วนใหญ่ที่เราเรียกชื่อกันมันก็มักจะเรียกชื่อจากอ่า คืออ่าว่าเราเราใช้เพื่อทำอะไรอะไรเงี้ยครับมันจะไม่ค่อย ไม่รู้คือถ้านึกนึกดูอะไรเงี้ยมันไม่น่าจะมาจากส่วน
ไม่เป็นไร
มาจาก
ผสมอะไรเงี้ย
มาจากวิธีการน่าจากว่า
อืม มันน่าจะเป็นผลลัพธ์ว่าแบบเออใช้เพื่ออะไรอะไรเงี้ย
ผลลัพธ์ของมัน อ๋อ
ก็คิดว่า
ตกลงพร้อม
ครับ
มาทางนี้วิเคราะห์ทางนี้นะตรงกันนะครับตรงกันและตอบถูกมันก็ต้องไม่มีช้อยอื่นๆนะแล้วก็ดีถ้ามันถูกตรงกันแล้วตอบและข้อนี้ถ้ามันตรงกันแล้วไม่ถูกมันจะไม่รู้ตัวเลย เสน่ห์ยาแฝด
เอ
ได้ชื่อนี้เพราะอะไรตอบว่าข้อ
ขอไข่ใช้แล้วจะติดกันเหมือนฝาแฝดครับ
ขอไข่นะใช้แล้วติดกันมาว่าแฝดก็ใช้ผลของมันวิเคราะห์ตามยาที่เราใช้ยาแก้ปวดยาแก้ไอเอาผลของมันมันเป็นชื่อทุกครั้งเลย ดูนะฮะข้อที่สามผ่านไม่ผ่าน คำตอบนะครับ เดี๋ยว อันนี้เชียร์ด้วยความจริงใจใช่ป่ะเนี่ย เหมือนเค้นเสียงแบบเชียร์กันแบบหืมนี่แหละแอบแฝงหรือไม่เอาแล้วนะฮะดูผลนะครับว่าจะไปต่อได้หรือไม่ คำตอบนะครับ
สุดท้ายแล้วครับ
ถูกต้องนะครับ
สุดยอดครับสุดยอด
ผมจะบอกเลยว่านัทคุณโชคดีมากที่คุณมีต้นมาช่วยคุณ
ผมบอกแล้ว ผมบอกแล้วเห็นไหมครับ
ถ้าไม่ให้ความเชื่อมั่นไม่หนักแน่นอย่างนี้นะคุณอาจจะลังเลละ
อ่าจริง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 
ใช่ไหม
ขอบคุณยังขอบคุณหรือยัง ขอบคุณครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับยินดีครับยินดีเสมอ
ข้อ
อ่า
ครับ
ต่อไปเอาให้ถูกแบบนี้นะ
ต้นอยากจะให้ทางนัทเขาพัฒนาหรือปรับปรุงอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
โอ้ทีหลังต้องไปเรียนเกี่ยวกับสำนวนภาษาไทยเพิ่มนะเด็กฮาร์วาร์ดนะ แต่ว่าไม่เป็นไรครับที่ทำอยู่ดีแล้วนะฮะ
โอเคใช้ได้ใช้ได้
ครับ
อ้าวแล้วทีนี้มันเป็นอย่างไรครับมาดูผลกันนะฮะอธิบายความนะครับเสน่ห์นะฮะยาเสน่ห์ทั่วไปจะทำด้วยว่านยาต่างๆแต่เสน่ห์ยาแฝดจะเป็นยาเสน่ห์ที่เอาของที่มีอยู่ในตัวผู้หญิงนะฮะ เอามาผสม ลงไปด้วย เอาของตัวเองนะเพราะตัวเองเป็นคนทำไงผู้หญิงไงเช่นอะไรครับขี้ใครโอ้โหไม่นายกตัวอย่างขี้ใครเลย เอาสะอาดสะอาดหน่อยก็ไม่ได้นะฮะอาบน้ำแล้วโรยใส่อาหารให้คนรักกินจุดประสงค์ให้คนรักหลงไหลจนถอนตัวไม่ขึ้นอยู่ใกล้ชิดเหมือนฝาแฝดจึงเป็นที่มาของชื่อเสน่ห์ยาแฝดแต่วิธีการคิดออกมาก็คือว่าเอาผลของมันมาเป็นคำตอบถือว่าถูกต้องนะแต่เสน่ห์ยาแฝดใช้ได้ผลหรือไม่ได้ผลอย่าไปยุ่งกับมันมาก <laughs> รักกันดีอยู่แล้วทำตัวดีๆนะใช้ไปดีกว่าไปใส่ยงใส่ยาเดี๋ยวใครมาเห็นก็เข้าใจผิดเลิกกันนะยุ่งตายเลยนะอ้าวสามข้อแล้วนะครับถูกต้องนะครับ ถ้าวิเคราะห์ดีๆนัทเนี่ยใช้เชิงการวิเคราะห์ได้ดีมากๆอ้าวเวลาหมดหมดเวลา
ครึ่งทางแล้วครับ
ตามตอบว่าจะไปต่อได้หรือไม่นะกับคุณนัทกับคุณต้นนะครับยกสยามครับสวัสดีครับ